ສະບາຍດີ pherng akoy. ສະບາຍດີທຸກຄົນ pherng akoy ເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຊິເຮັດກິດຈະກຳເຕະຕໍ່ເອົາມິມເນາະ ເອົາໝ່ຳບໍ່ນີ້
มัม
ເອີ ໝ່ຳເນາະທຸກຄົນ ເອີ ເຕະໝ່ຳເອົາອາຫານເນາະ ເອົາເຕະຕໍ່ເອົາອາຫານນີ້ເນາະ ມື້ນີ້ນີ້ເນາະ ທີມຫຍັງນີ້ຮະ ຈະໄປຢູ່ເບື້ອງນະບໍ່ ເລືອກເອົາແມ່ຄົນແຂ່ງຮະ
นี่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 ทีมนี่
ຢູ່ໃນສູນແບບວ່າບໍ່ມີຂອງກິນເນາະ ພວກເຮົາຊິຊິງແຊມເອົາໝ່ຳເນາະທຸກຄົນ ໃຊ້ຂອງລາວເດ້ ເຈົ້າຂອງເຂົ້າມານີ້ນະທຸກຄົນ ເຮົາຊິຊິງເອົາໝ່ຳເນາະ ເບິ່ງມີຈັນ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ສິບ ສິບສອງນີ້ເນາະ ໃຜຊະນະແມ່ນເອົາໄປເລີຍໄດ້ບໍ່
ได้ได้ได้โอเค
ມາ ໂອເຄ ຈັບຈັບ
เจ้าหันจับ
ໄປຢູ່ເບື້ອງນັ້ນ ອີກຄິວບັດດຽວເລີຍເດີ ໄປເລີຍທຸກຄົນ
เขาจับผมเป็นไหน
ຢູ່ສູນກັກໂຕບໍ່ມີ
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ມາ
ตามก่อนเด้อ
ໜຶ່ງສູນ ດຽວໂລດ ຕັ້ງມາ
เห็นว่าตอดเห็นว่าตอด
ເຫັນເຫັນ
โอ้ถ่ายโยนตะเกียนจะเนี่ย
ບໍ່ມີຜູ້ສົ່ງໄໝເນາະ
มัมมัมรางวัล
ມາເອີຍ ມາ ສົ່ງເອງເຕະເອງບໍ່ນີ້ຮະ ເບິ່ງເບິ່ງຄິວ ເລີ່ມນີ້ມາ ເທົ່າໄດ້ແລ້ວນີ້ຮະ
สามหนึ่งสามหนึ่ง
ສາມໜຶ່ງ ໃຫ້ເຊວນີ້ ເຮັດຄິວ ຕາຍເລີຍຮະ
เปิดนะ
ສອງ ບຸຕັນນີ້ ນີ້ ອ່າ ໄປໄປຊະນະມັນເອົາໝ່ຳໄປເນາະທຸກຄົນ
ไม่ได้เป็นเหล่าขาวเลยเหรอ
ໄປຊະນະໄດ້ໝ່ຳ ນີ້ ເອົານີ້ຄິວ ຜົມເອົານີ້ ເອີ ເອີ
สี่บาท
ສີ່ບາດ ນີ້ ມາເດ້ ເທົ່າໄດ້ແລ້ວນີ້ຮະ
ห้าสี่ห้าสี่
ຫ້າຕໍ່ສີ່ ນີ້
เอาเลย
ດຽວດຽວ ອ່າ ນີ້
มั่มของแม่มั่มเห่าเนาะ
ຈະມອບໝ່ຳເດີຂອງເຈົ້າ
ได้ได้
ເອີ ມອບໝ່ຳ ຫົກສີ່
หกสี่เลย ก็คอยนับได้ให้คนได้สามอัน
จะได้ยันจะตีผมเอา เฮ็ด เออ เออบุตันพอมายื่นเบิ่งเลยเตะบ่เป็น เออ
เทียบเออข้างหลัง
โอ้ยอ่ะเอ็ก
เย้
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หกเท่า
เฮ้ย
เฮ็ด
เออเออ
เออ
เฮ้ย
แน่โทษโทษ
โอ้ยนี่
เท่าไรแล้วเนี่ย
เจ็ดเท่าเจ็ดเท่าเจ็ดเท่า
ลูกฮันน็อต
มามามา
มามาแล้ว
เอ๊ะ
งามเลย
เอ๊ะ
งามเลย
จับเอา
เอามา
ยอดเฮ้ย
เอา ฮันน็อตนี่
ไปหลายแท้
สิบห้าต่อเดี๋ยวนี่นี่หมูหันหมูหัน
หมูนี่บ่
เฮ็ดเออ
โอ้ย
มาเลี้ยงลงแล้วนี่ฮะ
ผักไป อีกมาหนึ่งเออ เอาเฮ็ด
นี่นี่แป๊บเดียวเห็นแล้ว เห็นแล้วปองแป๊บนี่
ชูเท้าบ้า
นี่ปองแป๊บนี่นี่
เออ
มาจับมา
คุณนี่
จับมาจับมาเอง
โอ้ยมา
กินลูกเสือกับพ่อนี่ ฮะ นี่สวนไหนสวนมาแม่ เอาเร็ว ได้แหละ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่า เร็วเออ
จับมา
เออ สองหนึ่ง
ตัวนึงนะ
จับไปนี่
มาทางมาเลย
โอ้ตายแล้วสามหนึ่ง
ทางมาเลยมาเลย
สี่ลูกเดียว
เดี๋ยวมา
มัม จะมอบมัมไม่ค่อยได้เจ้าเสีย ทีมเสียต้องมอบให้
ลูกเดียวลูกเดียว
ลูกเดียวได้เยอะเยอะพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เห็นแล้วนี่
พร้อมเสียเสียมามันนี่
นี่นี่
โอ้ยสองสี่เนาะ
นี่เห็นบ่ดิ
สองสี่
บ่ดินี่หม้อกระเปียกนี่
เจ้าดีใจซื้อ
นี่
อันน่า
เสียมา
มอบมัมมอบมัม มาไกลๆนี่เราทุกคนมัมนี่ตุ๊กเป็นของเราเลยเนาะ
เจ้าของมาไม่ใส่เนาะ
มามอบดีๆได้เจ้าเสียบ่
เจ้าของมาไม่ใส่เนาะ
เออนี่นี่คือการมอบมัมบอกกับเอ็มซีนะไม่มอบ
มอบเด้อมอบเด้อมอบ
เสียมาให้คุณต่อสู้ดิ
เออเขาตางแหงไว้นี่ก่อนปะอันนี้ ทีแข่งมามัมอยู่บนเก่านะ
วัดเก้าอะไป
แข่งก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะโอเค เอายังสุเจ้าบนนี่ฮะ สุเจ้าเสียเอายัง แลนเนาะแลนนี่
ของคนพิเศษสลิปเกินเก็บเอาเบิด
โอ้สลิปเข่า
โก้มาได้บ่วิดพื้นได้บ่
ให้พวกเรา โอ้ยพื้นบ่เอา ใครก็อยากปิดได้บ่นี่เนาะแลนเอา เออ
เอาไม่
เอาไหมไอ้เพิ่มจำยังบ่แล้วอยู่ยังบ่แล้วอยู่ ปีเตอร์ลูกพ่อ ยอด เอออะไรเนี่ยสองนะ
สองศูนย์
สองศูนย์
โอ้ย
เอาดิเฮ็ดเจ้า
เอองาม
เข้าหัวเจ้าเลย
เอาอีนี่หัวนี่เออ
สี่ศูนย์ป้าดิ เอาไปเลยเด้อแบบนี้เด้อเขาบอกไปเด้อ
นี่งามเลย
สองแถบ
เออ เอองามเลย
เล่นนะเป็นยืนเลย ออก มันอยู่เบื้องนี่โต้ เปลี่ยนเบื้อง
โอ้ทีมยืนเอายืน
ออกยืน
ปิดเขาเลยครับโอ้ปิดแล้วบ่ดิ ปิดเลย
ยับเข้ายับเข้า เออ สี่ห้า
ท่านปล่อยทันเลย บ้านเนาะ
ใช่ หลังวานเข้าบุก เอา เออ
นี่เอาไป
มา
เฮ้ย หกสี่
หกสี่
นี่ มึงสองกันเป็นไง
ใส่กระป๋องแบบดิ
ไปเกินเดียว เกินกะละ
เบียบอ่ะ
ว่าไอ้เพิ่มหลังปีนี่ใช่
อันอัน พังเลยเด้อ เมื่อยเลย
ไอ้บ่าวคนซิปผมบอก
กู
ช่วยดิจำ
เอาไปเลย
ไปกัน
ไป มันข้ามเลย
ข้าวอยู่ข้าวเลย
นางนาง
นั่งมูคิวกิน
นั่งนั่งนั่ง
มูไม่จาน
ห้าแปด
หาแปด อันนี้ ยากจะแรงยากกล้วยแล้ว
ย่านหม่
ยาก
ยากเล่นยากเล่น
เอาไปดิ
เฮ็ดเออสั่นแหละ
ไอ้ดำเราแข่งขึ้นไป
เก้าแปดคือย่านตีนเจ้าเข้าไป เมื่อกี้แปดเท่าอ่ะ เขาหกมา
แมนบ่
แม่แล้วเมื่อกี้สี่เมื่อกี้สี่
ไป
โอ้ย
ห้า
เออโอ้
ข้ามบ่
รอด
อัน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 เข้าแล้วเนาะเข้าไปใกล้มีไรบ่ท่านเด้
เมื่อยไม่ไร
เจอทีมนี่ทีมมหาอุดเตรียมรถจับ
เอาไป
โอ้ตายซอยพัด
คันคันคันมันกายรักแล้วพ่อย
ทางนี้คนนั้นน่ะเอาเลยเด็กน้อยคนนั้นนะ
เอาไม่ไม่ไล่ไล่ไล่
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดถึงล้านเลย
รอดรอด
แปดหนึ่ง
ไปใกล้แท้
เอออะไรบ้านนี่
ไป
มันมันมัน
จากนาทีแล้ววะ
ไก่แท้โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
เก้าสาม
ที่หลักเฉลี่ย
นับคือพร้อมกันใช่ไหม
โอ้เอานำเลยนำเลย
ศูนย์สองศูนย์สอง
สองสองนะลูกเดียวครับ
เข้าเข้าเข้าไปเข้าไป
สองเลย
เสียแล้วปิดปิดก่อนครับ
มวยวัดโลดยับเข้า
เอาเอาเฮ้ย
เคี้ยว
คนเดียวเลย
เคี้ยวลงลีขนาดไปลงนี่ไป
นี่ยับเข้ายับเข้ายับเข้าไป
เออ
เข้าไปเข้าไป
เออแข็งเด้อเอาไหม
เรา
สี่สองสี่สอง
มา
เดียว
ทำลูกเดียวกินเอาน้ำมาล้างถ้วยนี่
ให้เขาหยาดกันดิหมดเลยดิอยู่วงเก่าแล่แล่แล่
พี่บอลที่พี่บอลที่พี่บอลที่ล่ะ
บ่เพียนบ่เพียนสิบหอบเด้อพี่พี่ได้
เตะใส่
ไปแหละ
เย็นเลยดิไหนไหนจะได้โยนอ่ะจะได้โยนอ่ะ
เจ็ดนับเอาเองเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
นี่คือการซิ่งแซมเอาหม่ำเตะกระโตแล้ว ปิดคลิปปิดคลิปเออบายบายเจอกันคลิปหน้านะทุกคนได้อาหารแรงก็คือหม่ำมานี่สุดยอดเลย